สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับหลายๆท่าน ค่ะก็สอบถามผอ.น้อยเข้ามาในช่วงนี้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน ส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะค่ะท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่เก้าเกิดวันที่เก้าตุลาคมสองห้าศูนย์เก้าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนค่ะสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาเกิดวันที่เก้าตุลาคมสองห้าศูนย์เก้าท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปซึ่งเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าช่วงนั้นท่านอายุห้าสิบเก้าปีเพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนะคะค่ะก็ครบหกสิบปีในช่วงเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ค่ะท่านที่สอบถามมาเกิดวันที่เก้าตุลาคมสองห้าศูนย์เก้า ขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปไม่ควรเกินเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพราะอะไรเพราะว่าท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาเกิดวันที่เก้าตุลาคมสองห้าศูนย์เก้าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปไปลงที่ไหนไปลงที่ท้องถิ่นท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารเน้นย้ำว่าได้ทุกธนาคารต้องเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่ไม่โดนปิดบัญชีที่ท่านใช้ทำธุรกรรมอยู่โดยตลอดนะจ๊ะถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่านได้สำเร็จเคสนี้เกิดขึ้นที่ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่นะคะตอนที่ขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ทราบว่าบัญชีโดนปิดก็เอามาลงทะเบียนผู้สูงอายุถึงคราวที่ ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนแรกกรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้โอนเงินไม่สำเร็จไม่เสียสิทธิ์แต่จะเสียเวลานะคะต้องมาปรับปรุงแก้ไขในระบบแล้วเอาบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวมาแก้ไขในระบบนะคะจึงจะได้รับในเดือนถัดไปไม่เสียสิทธิ์แต่จะเสียเวลาเพราะน้อยไม่อยากให้มองข้ามในจุดนี้ถ้าท่านไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุบัญชีต้องมีการเคลื่อนไหวนะคะเอกสารครบถ้วนพร้อมสำหรับท่านที่สอบถามกันเข้ามาเกิดวันที่เก้าตุลาคมสองห้าศูนย์เก้าไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปไม่ควรเกินเดือนค่ะตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะจ๊ะค่ะก็ช่วงนั้นท่านก็ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นการย้ายที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงไหนค่ะใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยนะคะค่ะทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ